สนับสนุนโดย บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน
สิ่งหนึ่งที่พี่น้องแรงงานไทยจะต้องตระหนักเลยนะฮะนั่นก็คือหลังจากนี้เนี่ย ฝีมืองานฝีมืออาจจะลดลง
ครับ
จะใช้งานสมองการสั่งการเยอะขึ้น
ค่ะ ใช่
เพราะว่ามันจะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีมากมายในในในทุกๆอุตสาหกรรม
อืม ธุรกิจ
ครับ
เลยอืม
อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเยอะ
และปัญหาที่เกิดขึ้นอันหนึ่งก็คือว่าแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะครับก็มาทำงานใน SME ของไทย
ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าอีก สี่ห้า ปีเขาก็จะกลับไปพัฒนาประเทศของเขาแทน
อืม อืม
อืม
นั่นแหละครับจะขาดแรงงาน
นะ
วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือต้องใช้เทคโนโลยีมาแก้ไขปัญหา
ใช้กำลังคนน้อยลงหุ่นยนต์เพิ่มขึ้นให้เป็นอุตสาหกรรม
ใช่ ใช่
สี่จุดศูนย์ ไปติดตามจากรายงานครับ
อ่า
อุตสาหกรรมยุค สี่จุดศูนย์ คือการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัล และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในระบบอุตสาหกรรม ช่วยในการติดต่อให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น และยังช่วยเพิ่มความหลากหลายและความเร็วการผลิตสินค้ามากขึ้นด้วย โดยใช้กระบวนการผลิตที่ประหยัดและมีประสิทธิภาพ
เราได้บูรณาการหลายภาคส่วนมากในการประชุมกันมองถึง tool หรือเครื่องมือที่จะพัฒนา
ครับ ครับ
SME ไทยสู่ สี่จุดศูนย์ นะครับก็คือตัวที่หนึ่งนะเครื่องมือตัวที่หนึ่งหรือ tool ตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของ ไอ ที
ครับ
นะครับเรื่องของดิจิตอลที่จะมาพัฒนานะฮะ
อืมครับ
เรื่องของการตลาดการตลาดเนี่ยที่จะนำการผลิตก็คือเราต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ถ้าท่านรับทราบนี่ว่าจะสินค้าบริการใดก็ตามนะครับใช้ e-commerce เข้ามาช่วยนะครับนอกจาก e-commerce ก็ยังมี e-marketplace นะ e-marketing ในการในการสร้าง
อืม
e-catalog โปรแกรมเหล่านี้สามารถมาช่วย SME ไทยได้ผมขอพูดถึงเครื่องมือตัวที่สองเครื่องมือตัวที่สาม
ครับ
ที่เราจะต้องเอามาใช้กับ SME ก็คือเรื่องของ robotic และก็ automation นะครับผมเดาว่าประเทศไทยเราเองใน
อืม
ห้าถึงเจ็ด ปีข้างหน้ามีการพยากรณ์ว่า แรงงานต่างด้าวในประเทศไทย
อืม
จะได้กลับสู่ประเทศตัวเองเนื่องจากประเทศเขาก็เจริญขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อืมอืม
เราตอนนี้เราใช้แรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนนับล้าน
อืม
นะครับในโรงงานอุตสาหกรรมหรือ SME ไทยหลายๆประเภทกิจการใช้แรงงานเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้ฮะต้องต้องเอ่อ aware นะต้องระวังนะครับ ต้องมีการเตรียมการนะครับว่าถ้าเกิดอนาคตแรงงานต่างต่างด้าวเหล่านี้ได้รับองค์ความรู้แล้วก็คิดว่าจะเป็นนายทุนของตัวเองจะกลับประเทศไปทำงานพัฒนาประเทศตัวเองเมื่อไหร่ แรงงานนี้กลับเมื่อไหร่เนี่ย ตรงนี้แหละครับที่ว่า robotic automation เนี่ยจะเข้ามาเสริมได้ทันที ส่วนของ robotic เนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถเข้าไปใช้ทดแทนในในหลายๆพื้นที่ที่เรียกว่า สาม ดี
ครับ
D ตัวแรกก็เรื่องเรื่องของ D D dirty นะครับ D ตัวที่สองก็เรื่องของ D difficult หรือ D ความยุ่งยาก แล้วก็ D ตัวที่สามก็เรื่องของ D dangerous อันเนี้ย robotic สามารถยื่นแขนยนต์หุ่นยนต์อย่างเนี้ยไปทดแทนงานที่สร้างความลำบาก สร้างอันตรายสร้างอุบัติเหตุได้นะครับ ส่วน tool ตัวสุดท้าย tool ตัวที่สี่ที่อยากจะนำเสนอตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ innovation นะครับปัจจุบันเนี้ย product เนี่ยควรจะรับการสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้าง value added ขึ้นมา ก็ใช้ innovation เหล่านี้แหละครับ ใช้ผลงานวิจัยและพัฒนาจากสถาบันการศึกษา
ครับ
ผลงานวิจัยพัฒนาจากสวทช หรือววนะครับที่มีผลงานวิจัยเป็นจำนวนมากที่เป็นประโยชน์นำผลงานวิจัยนี้ไปพัฒนาสู่การตลาดต่อไป
ท่านท่านอธิบดีครับพอดีตะกี้ที่ท่านบอกว่ายุคของของแรงงานเนี่ยก็จะกลับประเทศก็จะมีเอาหุ่นยนต์มีเอาอะไรเข้ามาแทนที่นะฮะมีเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาไอ้การความพร้อมของของ SME เนี่ยที่จะเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้หรือว่าทางกรมเนี่ยจะเข้าไปส่งเสริมอะไรบ้างไหมฮะ
ขอยกตัวอย่างมาตรการที่สำคัญออกมาตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับมาตรการที่สำคัญมาตรการหนึ่งก็คือเรื่องของศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม
ครับครับ
สี่จุดศูนย์ หรือ ไอ ทีซี
อืม
สี่จุดศูนย์นะครับอันนี้คือเป็นศูนย์ที่เป็น
ครับ
pilot plant นะครับภายใต้ความร่วมมือของสามกระทรวงนะครับเรามีศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมเกิดที่ซอยตรีมิตรกล้วยน้ำไทยของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมีกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วก็กระทรวงดิจิทัลนะกระทรวงดี อีในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมเพื่อให้ SME ไทยได้มาลองใช้นะครับส่วนที่จะมาลองใช้นี่ต้องขอนำเรียนว่าตอนนี้เรามีเครื่องไม้มือภายใต้งบประมาณของสวทชกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยนำเครื่องไม้เครื่องมือมาเป็น Pilot Plant ยกตัวอย่างเช่นเครื่อง ทรี ดี Printing นะฮะเครื่องที่ทำ prototype สำหรับข้อเข่าเทียมเครื่องที่สำหรับทำ prototype สำหรับอุปกรณ์การแพทย์นะครับถ้าในกลุ่มก้อนของกลุ่ม
ครับ
SME ที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการใหม่หรือสตาร์ทอัพแทนที่ท่านต้องไปลงทุนเครื่องจักรเลยเนี่ย
อืมอืม
ท่านต้องลองใช้ที่นี่ครับในเบื้องต้นฟรีนะครับ
อ๋อครับครับ
นะครับ
ประเทศไทยต้องให้ความสำคัญต่ออุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาของประเทศในทุกๆด้าน เข้าสู่ความเป็นเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีดิจิทัล และเพิ่มความรู้ความเข้าใจให้กับคนในสังคมยุค สี่จุดศูนย์
นี่ไงที่ท่านนายกพยายามผลักดันนักวิจัยต่างๆ
ครับ
ค่ะ